กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าว Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณ เป็นประจำทุกวันจันทร์ที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อที่จะทำให้เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค คำแนะนำของคุณหมอก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังจะแนะนำถึงนวัตกรรมสุขภาพเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่ทำให้พวกเราเนี่ย smart สดใสดูดีไปตลอดกาลค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณหมอได้แนะนำให้เรารู้จักกับนวัตกรรมในการตรวจหายีนแล้วนะคะ ว่าคืออะไรมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหน วันนี้จะมาลงลึกในรายละเอียดกันต่อว่า วิธีการตรวจหายีนต้องทำอย่างไรบ้าง และจะใช้ระยะเวลายาวนานแค่ไหนถึงจะรู้ผลไปติดตามรายละเอียดด้วยกันกับคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะตอบคำถามจากตอนที่แล้วนะคะ คือมีผู้สอบถามมาว่าอยากจะตรวจยีนเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็ง่ายๆมากเลยค่ะ ก็เพียงแต่ว่า มารับกล่องที่จะเก็บ น้ำลายค่ะ ที่จะตรวจยีนเนี่ยไปเก็บที่บ้านก็ได้หรือเก็บที่คลินิกเลยก็ได้นะคะ ก็คือใช้น้ำลายเนี่ยบ้วนน้ำลายใส่หลอดของเขานะคะ แล้วก็ก่อนบ้วนน้ำลายก็คือต้องไม่มีการทานอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะ คือปากต้องสะอาด แล้วก็ บ้วนน้ำลายให้ถึงขีดที่กำหนดนะคะ แล้วก็ปิดฝาใส่ประวัติกรอกรายละเอียดให้ให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเรามีประวัติ ครอบครัวประวัติโรคประจำตัวอะไรยังไงนะคะ ส่วนสูงน้ำหนักเหล่านี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยไม่ต้องเก็บในตู้เย็นหรืออะไรเลย ก็เอาน้ำลายตรงนี้ค่ะ ส่งทางคลินิกก็จะส่งไปที่ห้องแลบ ซึ่งแลบเนี่ยจะ จอยกับแลบที่อเมริกาด้วยนะคะ เพื่อที่จะเช็คยีนเนี่ยละเอียดเลย จะเช็คละเอียดมากๆ อยู่ที่ว่าเราจะแบ่งเป็นการเช็คสามระดับนะคะ ก็จะมีเป็นเป็นเล่ม report มาสามเล่มอะค่ะ เล่มแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เรื่องเน้นเรื่องเรื่องมะเร็งแล้วก็ยา ว่าเรามีความเสี่ยงจากพันธุกรรมเนี่ยเป็นมะเร็งชนิดไหน แล้วก็แพ้ยาตัวไหนใช้ยาตัวไหนต้องใช้มากหรือน้อยกว่าปกตินะคะ อันนี้เป็นเล่มที่หนึ่งนะคะ ส่วนเล่มที่สองก็จะดูเรื่องการใช้ไลฟ์สไตล์นะคะ ก็คือดูว่าเราเนี่ย เหมาะกับการเล่นกีฬาประเภทไหน อาหารการกินเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเกิดโรคอ้วนไหมนะคะ ผิวพรรณเราเนี่ยเสี่ยงต่อการที่ตากแดดแล้วเป็นฝ้ากระง่าย เป็นเซลลูไลท์ง่าย เหี่ยวหย่อนหย่อนหย่อนคล้อยง่ายกว่าคนอื่นหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมาช่วยในการวางแผนชีวิตนะคะ ไปจนถึงว่าเราเป็นคนที่เครียดง่ายไหม ยีนของเราเนี่ยทำให้เรารับกับความเครียด รับกับมลภาวะเนี่ยได้ต่ำหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมาช่วยเราจัดจัด กิจกรรมจัดแผนในการดูแลชีวิตเนี่ยให้ ตรงกับยีนของเราเพื่อไม่ให้เกิดโรคแสดงโรคออกมานะคะส่วนเล่มที่สามเนี่ยการตรวจแบบที่สามนี่ก็จะเป็นการตรวจเพื่อวางแผนครอบครัวค่ะอันนี้ก็จะตรวจเรื่องโรคต่างๆที่มีโอกาสเกิดจากพันธุกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นทาลัสซีเมีย โรคมะเร็งโรคต่างๆที่มาจากพันธุกรรมเลยตรงนี้เราก็จะสามารถวางแผนครอบครัวว่า สามีหรือภรรยาที่เราจะแต่งงานด้วยเนี่ยค่ะเราควรจะมีบุตรไหมแล้วถ้ามีบุตรเราจะจะตรวจยีนลูกก่อนไหมก่อนที่จะฟอร์มเป็นเด็กที่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ช่วยกันวางแผนอนาคตของเด็กด้วยอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะมาช่วยในการที่จะได้การแพทย์ที่แม่นยำนะคะ เดี๋ยวนี้ตรวจง่ายก็คือแค่ใช้น้ำลายแล้วก็สามารถ ตรวจเดี๋ยวนั้นได้เลยเพียงแต่งดอาหารครึ่งชั่วโมงก่อนตรวจนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อในกรณีที่ไม่ไม่มีหลอดอันนี้ก็สามารถใช้เป็นการเจาะเลือดใส่ อี ดี ที เอ คือทิวสีม่วงอะค่ะที่ที่ปกติทางคลินิกทุกคลินิกจะมีอยู่แล้วก็ต้องเจาะใส่มา ประมาณ สามซีซี สองหลอดค่ะต่อการตรวจหนึ่งเล่มนะคะนั้นหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะให้รายงานผลมาเป็นทั้งเล่มเลยค่ะว่าเรามีอะไรที่ ที่ ยีนของเราออกมาเป็นยังไงแล้วเราต้องดูแลตัวเองอย่างไรก็อันนี้เหมือนกับเป็นไบเบิลเป็นคัมภีร์ประจำตัวเราเลย เป็นลายแทงที่สำคัญเหมือนกับ ยิ่งกว่า ที่เราไปดูดวงนะคะเพราะอันนี้คือคือ พันธุกรรมรหัสที่แท้จริงของเราซึ่งเป็นพิมพ์เขียวของชีวิตเลยนะคะซึ่งตรงนี้หลังจากได้ผลแลบมาแล้วเนี่ยก็จะมีการเข้าพบแพทย์เพื่อให้คำแนะนำแล้วก็มาช่วยกันวางแผนชีวิตค่ะทั้งการดำรงชีวิตหรือการที่จะต้องระวังโรคใดๆเช่นเรามีโอกาสยีนเสี่ยงต่ออัลไซเมอร์ต่อเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้วางแผนชีวิตให้ไม่ต้องเป็นโรคนั้นนะคะได้แล้วก็ไปถึงถึงบอกถึงอาหารเสริมว่าร่างกายเราต้องการตัวไหนเป็นพิเศษกว่าคนอื่นๆนะคะเราก็จะได้อาหารเสริมที่ถูกต้องเพื่อป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคค่ะ เหล่านี้เนี่ยคือการแพทย์แม่นยำแล้วก็ได้มาจากการตรวจรหัสพันธุกรรมและพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาค่ะต่อไปเราก็จะแก่ช้านะคะมีภาวะที่มี health span คือภาวะที่มีสุขภาวะเนี่ย ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยยืนยาวขึ้นแล้วก็อายุขัยก็ยาวขึ้นด้วยค่ะนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้ก็คืออย่าลืมเรื่องจิตใจนะคะเพราะว่าใจเป็นนายจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอย่างที่หมอบอกอยู่เสมอก็ขอให้มีความสุขนะคะท่ามกลางความเครียดทั้งหลายเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่ใจของเราที่จะมองในแง่บวกหรือเปล่าแล้วเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณมาตามกันต่อนะคะว่าจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพและนวัตกรรมที่เป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ